สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ 12-18 พฤศจิกายนนะคะ เรื่องทั่วไปไพ่10ไม้ ไพ่10ไม้เท้าสถานการณ์ช่วงนี้ถึงแม้จะยากลำบากและก็เหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ มุ่งมั่นสู้ต่อไป ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ การเงินคือไพ่จักรพรรดินี การเงินคล่องตัว มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีทรัพย์สินเงินทอง และส่วนใหญ่ใช้จ่ายเงินหมดไปกับการซื้อความสะดวกสบาย งานสังสรรค์ การกินการเที่ยวค่ะ ไพ่การงานคืออัศวินถือถ้วย งานยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ แบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่หวือหวา ก้าวหน้าช้านิดนึงทำให้คุณขาดความกระตือรือร้น ไปทำงานแบบสบายๆ เอื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ เรื่องสุขภาพไพ่ราชินีถือดาบ สุขภาพยังคงแข็งแรง แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความเครียดค่ะ ดวงความรักขึ้นแฮงแมนนะคะในสัปดาห์นี้ คนโสดยังฝังใจอยู่กับรักเก่า เรื่องราวเก่าๆ คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นรักใหม่กับใครค่ะ บางคนก็มีภาระเรื่องอื่นๆนะคะทำให้ไม่มีเวลากับความรักค่ะ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคงนิ่งๆนะคะ บางทีก็รู้สึกอึดอัด ไม่ค่อยมีความสุข อยู่ด้วยกันด้วยความอดทน เพราะว่ายังรักกันอยู่ ทำอะไรมากไม่ได้ค่ะ รอไปจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ